สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมท้ายคลิปนะครับทางทีมมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทีเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ครับมวยก่อนชกนะครับ อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับมาดูครับมาดูคู่ที่สี่ของรายการนะครับมังกรทองครับเพชรเกียรติเพชรครับพบกับโอเว่นครับจีลิสครับเอามาดูทางด้านของมังกรทองครับเป็นมวยขวาสูงยาวครับเข่าดีครับเข่าเหนียวเลยครับต่อยหมัดแรงๆสาดแข้งนำขวางหน้าดียัดไส้แรงๆฟันศอกแรงๆครับ มังกรทองนี่ก็ฟันศอกดีมากเป็นนักมวยที่ฟันศอกดีมากเลยนะครับ เอามาดูทางด้านของโอเว่นครับ เป็นมวยสู้ดีครับกล้าแลกกล้าชนกล้าเดินครับออกอาวุธได้หลากหลายครับรวดเร็วมากครับหนักเหมือนกันนะครับทางโอเว่นนี่ก็ออกอาวุธเร็วหนักเหมือนกันนะครับส่วนตัวนี่ผมชอบไปทางมังกรทองนะครับเพชรเกียรติเพชรนะครับผมเอามาต่อเลยครับคู่ที่ห้าครับ ซาจาร์ดครับ วีนัมมวยไทยพบกับเพชรชัยเมฆสจโต้งปาจีนครับมาดูทางด้านของซาจาร์ดครับ เป็นมวยซ้ายครับสูงยาวฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายแรงครับวงในไล่แขนสูง หนักๆแรงๆทุกลูกแน่นอนครับสำหรับซาจาร์ดนะครับก่อนเข้าก่อนนี้ได้ลุ้นก่อนแน่นอนครับใครโดนใครนับแน่นอนครับ โอ้ซาจาร์ดนี่ก็หมัดหนักเหมือนกันนะครับโดนจังๆนี่มีโอกาสได้นับได้ลุ้นแน่นอนครับ เอามาดูทางด้านของเพชรชัยเมธครับเป็นมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องครับเตะต่อยหมัดแรงๆแทงเข่าแรงๆปั้มตีรุนแรงมากครับบูดูดัน โอ้ตอนนี้กำลังฟอร์มดีๆเลยครับฟอร์มสดมากนะครับสำหรับเพชรชัยเมฆนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบไปทางเพชรชัยเมธนะครับสจโต้งปาจีนนะครับมาต่อเลยครับคู่ที่หกนะครับเพชรใหม่ครับสขเล็กทวีพัฒนานะครับพบกับ จอร์จฮิลครับเอามาดูหน้าของเพชรใหม่นะครับใจใหญ่ครับบี้เดินดูโอ้โหบูดูดันมากครับเดือดเดือดเลยครับสำหรับเพชรใหม่เนี่ยหมัดหนักๆแรงๆศอกคมรอสวนตลอดเวลานะครับไปปลายมีฮึดตลอดนะครับ เอามาดูทางด้านของจอร์จครับกล้าแลกกล้าเดินนะครับอาวุธหลากหลายครับคมๆนะครับออกหมัดได้ดีมากครับ โอ้คู่นี้ก็เป็นคู่ที่น่าดูเหมือนกันนะครับส่วนตัวนี่ผมชอบไปทางเพชรใหม่ครับสขเล็กทวีพัฒนานะครับมาครับคู่ที่เจ็ดครับสมิงเดชครับออัจฉริยะครับพบกับซาวาสไมเคิลมาดูทางด้านของสมิงเดชก่อนเลยครับ เป็นมวยซ้ายสูงยาวครับฝีมือครบเครื่องครับแข้งซ้ายแรงครับขวางหน้าดีเสียบแหลมหมัดฟันศอกแรงๆคมๆปลายแข็งแกร่งมากครับปลายปลายมีฮึดตลอดเวลาครับเป็นมวยบ้าครับมวยบู๊ครับเดินบลูดันมากครับสมิงเดช เอามาดูทางด้านของซาวาสครับ เป็นมวยเตะหนักครับต่อยแรงครับบูดุดันครับขวางหน้าเป็นเหมือนกันนะครับปลายแข็งแกร่งมากมีอาวุธหนักๆแรงๆออกมาให้เห็นตลอดเลยนะครับ สวาสนี่ก็เป็นนักมวยที่แบบร่างใหญ่ครับร่างใหญ่กล้ามเนื้อดีครับต่อยทีโอ้โหต่อยแรงมากมันหนักมากครับ ส่วนตัวนี่ผมชอบไปทางซาวาสครับไมเคิลครับ ผมว่าเขาน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะสมิงเดชไม่น่าจะไหวนะครับแต่ต้องดูอีกทีนะครับบนสนามนี่สมิงเดชเอาอะไรมาแก้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมให้ไปทางสวัสดไมเคิลก่อนเลยครับสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมท้ายคลิปนะครับทางทีมมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับ เพียงทายผลคู่ชกนั้นคู่เอกครับคู่ที่เจ็ดของรายการนะครับสมิงเดชครับออัจฉริยะครับพบกับสวัสดครับไมเคิลครับเลือกรับทันทีนะครับหนึ่งตัวจากช่องทางทีเด็ดมวยเดือดนะครับผมทีเด็ดมวยเดือดก็ให้พี่ๆน้องๆหมัดมวยและนักสู้นะครับแนะนำไปเป็นแนวทางกันนะครับชอบคู่ไหนติคู่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับทางผมจะนำไปคิดไปวิเคราะห์ครับให้กับตัวเองในแมตช์ในไฟต์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ
You say you wanna try, but you.